อ่าสวัสดีครับน้องๆนะครับ ต่อไปพี่จะ อธิบายเกี่ยวกับการ คัดแข่งคืนนี้ครับ เอา สาม ทีมนะครับ ของเราจะมีทั้งหมด เจ็ด ทีมนะครับ ตามรายชื่อที่อยู่ในนี้นะครับ เจ็ด ทีม นี่คือตารางนะฮะ พี่จะใช้ระบบ แพ้คัดออกนะครับ โดยจะมีการแข่งเอา สอง ใน สาม นะครับ นี่คือตารางคร่าวๆนะครับ จะมีเดี๋ยวพี่จะจับฉลากเรียงตั้งแต่ หนึ่ง มา เจ็ด นะครับ แล้ว ทีนี้ มันจะมีทีม ทีมที่จะต้องแข่ง สองรอบก็คือ ทีมนี้นะ สองรอบ เดี๋ยวพี่จะจับนะครับ จากรายชื่อในนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะพี่จะใส่ ใส่เข้าไป แป๊บหนึ่ง เจ็ดทีมนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตจับเลยนะ เดี๋ยวคำคำนะ โอเคเอาเลยแล้วกัน ทีมที่หนึ่งได้แก่ ยาลาไนก้า เอส ดับเบิลยู ดีมนะ N วี ทู ที ใครจะซวยทีมนี้แหละ อีกสองทีมนี้แหละแข่งสองรอบ W ต่อจว ก็ เอส ดับเบิลยู จำเป็น สุดท้าย เอช ที โอเคนะ ได้ละ ทีมแรกนะครับยาลาลิก้าทีมสอง เอส ดับเบิลยู ดีม ทีมสาม N ทีมสี่ วี ทู ที ทีมห้าตจว ทีมหกจำเป็น ทีมเจ็ด เอช ที นะครับ ก็คือทีม เอส ดับเบิลยู ตจว กับ เอส ดับเบิลยู จำเป็นนะครับโคตรสวยอะแข่งสองรอบนะครับ โอเคพี่เขียนให้ เป็นโอเคนะครับ โอเคครับ